สวัสดีครับ สวัสดีลูกค้าทุกท่านนะครับ วันนี้ก็มีโกศลมาแนะนำเช่นเคยนะครับ จะมาแนะนำในกระถาง 6 นิ้วครับผม ราคาหลากหลายสายพันธุ์ให้กับคุณลูกค้าครับ ลูกค้าท่านไหนสนใจสายพันธุ์ไหนนะก็ติดต่อได้ที่เบอร์ 065 203 3082 หรือทาง LINE นะครับ LINE เบอร์โทรศัพท์ 065 203 3082 ครับ ก็เริ่มจากกระถางแรกกันเลยครับ ครับผมต้นนี้นะฮะต้นแรกของเราครับผมต้นนี้นะครับมีชื่อว่ามังกรไฟนะครับในกระถาง 6 นิ้วครับลูกค้าท่านไหนสนใจมังกรไฟในกระถาง 6 นิ้วครับผมราคาเพียง 250 บาท จัดส่งฟรีมีบริการเก็บเงินปลายทางครับผมมังกรไฟครับถ้าโตมาสวยมากๆเลยครับต้นนี้นะครับวันนั้นก็ลง 8 นิ้วให้ดูครับลูกค้าท่านไหนสนใจ 6 นิ้วนะครับไซส์มินินะครับผมความสวยนี่ไม่แพ้กระถาง 8 นิ้วเลยครับผมต้นนี้ก็ราคา 250 บาท จัดส่งฟรีครับลูกค้าสามารถไปเลี้ยงให้โตได้เลยครับผม ต้นต่อไปครับผมต้นนี้นะครับมีชื่อว่ารัศมีจันทร์นะครับรัศมีจันทร์ต้นนี้ 6 นิ้วครับราคาเพียง 150 บาท จัดส่งฟรีนะครับรัศมีจันทร์นะครับ ต้นต่อไปครับต้นนี้นะครับผมเขาแกะทองคำนะฮะต้นนี้ได้ไป 3 ช่อใหญ่ๆด้วยกันเลยครับในกระถาง 6 นิ้วครับผม 150 บาทรับกันไปได้เลยครับผมยิ่งเจอแดดสียิ่งสวยครับผมเขาแกะนะครับผม ต้นต่อไปกันเลยครับต้นนี้นะครับรวยทันใจนะครับรวยทันใจต้นนี้ในกระถาง 6 นิ้วครับผมราคาต้นนี้ 150 บาทครับสีสันสวยมากๆครับฟอร์มสวยสีสวยนะแนะนำ6 นิ้วนะครับฟอร์มใช้ได้เลยครับผมราคา 150 บาทนะลูกค้าสามารถไปถ่ายลงในกระถางถัดไปได้เลยครับผมต้นนี้สวยมากๆครับรวยทันใจนะครับ ต้นถัดไปกันเลยครับต้นนี้นะครับพระจันฉายนะครับพระจันฉายต้นนี้นะครับมาใน 6 นิ้วเช่นเดียวกันครับสวยมากๆนะปลายบิดเกลียวแบบนี้เลยครับผมลูกค้าท่านไหนสนใจพระจันฉายนะครับตรงนี้ก็ราคาเพียง 150 บาท เช่นเดียวกันครับผมพระจันฉายนะครับ ต้นถัดไปกันเลยครับต้นนี้นะครับมีชื่อว่ารุ่งอรุณนะครับรุ่งอรุณต้นนี้ครับ150 บาทเช่นเดียวกันสวยมากๆครับลูกค้าท่านไหนชื่นชอบรุ่งอรุณนะครับแนะนำไปได้เลยสีสันก็จะประมาณนี้เลยครับผมสวยมากๆครับรับรองไม่ผิดหวังแน่นอนครับผม ต้นต่อไปครับต้นนี้นะครับผมดวงฤทัยนะฮะดวงฤทัยต้นนี้ฟอร์มสวยมากๆครับต้นใหญ่ลำต้นแข็งแรงครับใบสวยเรียงระเบียบแบบนี้เลยครับผมต้นนี้ก็150 บาทครับ ดวงฤทัยนะครับผมลูกค้าไหนชื่นชอบก็สามารถเข้ามา F กันได้เลยนะครับ ต้นต่อไปกันเลยครับต้นนี้นะฮะมงกุฎเพชรนะครับมงกุฎเพชรต้นนี้สีสันก็จะประมาณนี้เลยสวยงามลวดลายสวยครับผมมงกุฎเพชรต้นนี้นะครับลูกค้าท่านไหนชื่นชอบติดต่อเข้ามาจับจองได้เลย10กระถางขึ้นไปนะแถมฟรี1กระถางเช่นเคยนะครับลูกค้าท่านไหนชื่นชอบมงกุฎเพชรเข้ามาจับจองกันได้เลยนะครับ ต้นถัดไปนะครับผมต้นนี้นะครับแผ่นดินทองนะครับในกระถาง6นิ้วนะครับมีหลากหลายช่อด้วยกันเลยครับผม 4-5 ช่อเลยครับผมต้นนี้นะครับแผ่นดินทองนะลูกค้าท่านไหนชื่นชอบช่อเยอะๆแบบนี้นะฮะก็เข้ามาจับจองกันได้เลยในกระถาง6นิ้วครับช่อเยอะช่อใหญ่แล้วก็สีสันสวยมากๆครับผมต้นนี้แผ่นดินทอง150 บาทเช่นเดียวกันนะครับ ต้นต่อไปกันเลยครับต้นนี้นะครับผมเศรษฐีตลิ่งชันนะสีสันจัดจ้านสวยงามสะดุดตาแบบนี้นะครับ150 บาทเช่นเดียวกันนะครับลูกค้าท่านไหนชื่นชอบก็ไม่ควรพลาดเลยครับผมสีสันต้นนี้สวยมากๆเลยครับผม ต้นถัดไปกันเลยครับต้นนี้นะครับเพชรอำนาจนะเพชรอำนาจต้นนี้ก็สวยงามตามท้องเรื่องครับผมต้นนี้เพชรอำนาจต้นนี้ลักษณะของเขาก็จะเป็นใบที่ใหญ่มากๆเลยครับ150 บาทเท่านั้นนะครับผมเพชรอำนาจสวยๆแบบนี้เลยครับผม ต้นถัดไปกันเลยครับต้นนี้นะครับตรีชฎานะฮะตรีชฎาครับลูกค้าท่านไหนชื่นชอบไม้กระถางเล็กนะครับผมแต่ว่าความสวยนี่สวยมากๆนะครับฟอร์มสวยต้นใหญ่นะครับตรีชฎาครับในกระถาง6นิ้วเท่านั้นนะครับราคาเพียง150 บาทครับฟอร์มสวยมากครับตรีชฎานะครับผม ต้นต่อไปกันเลยครับต้นนี้นะครับผมธรรมคุณนะครับธรรมคุณต้นนี้ก็สวยงามมากๆครับผมจะมีธรรมคุณกับคุณธรรมนะครับวันนี้ก็นำเสนอธรรมคุณนะครับต้นนี้ก็150 บาทครับผมธรรมคุณนะครับ ต้นต่อไปกันเลยครับต้นนี้นะครับผมไอยเรศนะครับไอยเรศต้นนี้ก็150 บาทนะครับปลายบิดเกลียวสวยแบบนี้นะครับสีเหลืองทอง ต้นนี้ครับผมไอยเรศลูกค้าท่านไหนถูกใจก็เข้ามาจับจองกันได้เลยครับต้นนี้ไอยเรศก็จะประมาณนี้เลยครับผม ต้นถัดไปกันเลยครับต้นนี้นะครับผมลูกอำนาจเจริญนะลูกอำนาจเจริญต้นนี้สีสันก็จะประมาณนี้เลยนะลูกค้าท่านไหนชื่นชอบลูกอำนาจเจริญครับสีสันสดใสแบบนี้เลยครับผมก็ติดต่อเข้ามาได้เลยครับ150 บาทครับผมไม่แพงครับผมกับสีสันที่สวยงามและฟอร์มที่สวยมากๆครับผมลูกค้าท่านไหนชื่นชอบจับจองได้เลยครับ ต้นถัดไปนะครับต้นนี้นะครับผมตัวเงินนะฮะตัวเงินต้นนี้นะครับต้นนี้นะสีแดงสดมากๆเลยครับผมตัวเงินต้นนี้ก็ราคาเพียง150 บาทเช่นเดียวกันครับผมตัวเงินนะฮะลูกค้าไหนชื่นชอบเข้ามาจับจองกันได้เลยนะครับ ต้นถัดไปกันเลยครับต้นนี้นะครับมีชื่อว่าอุดมสุขนะฮะอุดมสุขต้นนี้ชื่อมงคลมากๆแล้วก็สีสันนี่สะดุดตามากๆเลยครับผมสีสันสดใส สวยมากๆครับอุดมสุขต้นนี้ก็150 บาทเช่นเดียวกันนะครับ ต้นต่อไปกันเลยครับต้นนี้นะครับบางกอกใหญ่นะบางกอกใหญ่ต้นนี้ก็ราคาเพียง150 บาทนะสวยมากๆครับกับฟอร์มที่สวยมากๆเลยครับผมต้นนี้บางกอกใหญ่นะก็จะเป็นใบกลมนะครับผม ต้นถัดไปกันเลยครับต้นนี้นะครับบางกอกนะครับบางกอกสวยๆแบบนี้นะครับพร้อมบริการให้กับคุณลูกค้าครับผมเรามีจำนวนให้กับคุณลูกค้าทุกสายพันธุ์เลยนะครับหรือลูกค้าต้องการรับราคาส่งนะเราก็มีเรทราคาให้กับคุณลูกค้านะครับว่าอาจจะรับกี่ต้นนะครับผมถึงจะได้ราคาส่งนะครับต้นนี้นะครับ บางกอก150 บาทสวยๆแบบนี้เลยครับผม ต้นต่อไปกันเลยครับต้นนี้นะครับเท้าชัยเสนนะเท้าชัยเสนต้นนี้ใบกลมนะใบกลมสวยแบบนี้ครับเท้าชัยเสนนะลูกค้าตัวไหนชื่นชอบเท้าชัยเสนเข้ามาจับจองได้เลยนะครับ ครับก็มาแนะนำต้นไม้ถึงตรงนี้นะครับลูกค้าท่านไหนถูกใจสายพันธุ์ไหนก็ติดต่อเข้ามาได้เลยนะครับหรือต้องการรับราคาส่งหรือราคาปลีกนะก็เข้ามาทักมาคุย ด้วยกันหรือโทรมาที่เบอร์ 0652033082 ไลน์เบอร์โทรศัพท์ 0652033082 นะครับวันนี้ก็ลาไปก่อนนะครับสวัสดีครับ